สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้จะเป็นการไป raid บ้านครั้งแรกของพวกผมนะก็บอกเลยว่าอลเวงมากๆผลออกมาจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ
ขอสักคนหนึ่งอะครับสไนคุมหน้างานหน่อยดูหน่อยว่ามีอะไรไหม
พี่บาเลต
นี่เดี๋ยวนะ sniper ยกมือสิขานชื่อสิ
พี่
พี่บอสหนึ่ง
ผม
คุณแบงค์สองสินสาม นิกาสี่
เห็นไหมนะครับผมบอกคุณแล้วแค่เริ่มมาก็สุดยอดแล้วอะมากัน7คน sniper ไปแล้ว4คนอีก3คนทหารราบอีก3คนจะทำอะไรได้ครับเนี่ย
กูไม่อยากจะเชื่อสายตา
ไม่คือเมื่อกี้ไม่อยากนี่ตรงนั้นเพราะมันอันนั้นข้างบนได้ไง
ที่บ้านมันอยู่ตรงไหนวะ
ข้างบนได้
เอาเข้าไปครับต่อจาก sniper 4กลายเป็นว่าทหารราบของเราไม่รู้ว่าบ้านศัตรูอยู่ไหน
กูเครียดกูเครียดกูเครียด
ต้องหิน
<laughs>
หินข้างใน
แม่ซอมบี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
sniper หามุมเข้าให้เรียบร้อยผมเตรียม
หามุมอยู่หามุมอยู่
ผมหาไอ้นี่แป๊บ ผมหาลูกกุญแจไปปลดล็อกประตูบ้านเขาแป๊บนึง
แม่งมีป้อมปืนด้วยไอ้สัตว์
กูว่ารถกูก็เนียนเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยจอดไปไหนวะเนี่ยเอาเจอละ อีเหี้ย
ผมเป็นหน่วยราบ
ตรงนี้
จานเตี้ยได้อยู่ ผมได้จานเตี้ยแล้วก็ประตู
จานสูงจานสูงก็ได้ผมได้จานเตี้ยกับประตูจานสูง
ใช่กูหารถไม่เจอ ก็ลืมรถอ่ะตรงไหนวะ
ตอนแรกทำกองไฟทิ้งไว้นะพี่นะ
เออ
ชิบหาย คือ ผมสาบานแล้วว่าช็อตนี้ผมไม่รู้จริงๆครับว่าผมต่อยไม่ใช่ปาระเบิด
นานไป ปาระเบิดไม่ออก
น่าจะเกิดบ้าน
บอสครบทางนู้นเลยครบทางนู้นเลย เดี๋ยวพี่ไปครบหลัง
ศพมันเด้งนะศพมันเด้งเกิดบ้านแล้ว
ไอ้ชายบอกไอ้ชายเดินหน้าคูห่าง100 เมตรชื่อไม่ขึ้น
ระเบิดแล้วนะกำแพงแรก
จานบนจาน
ประตูแรกประตูหน้าแรก
ไอ้บนจานตัวหนึ่งบนจานตัวหนึ่งบนจานตัวหนึ่ง
คุยกันคุยกันคุยกัน
จานตัวหนึ่งแป๊บนึง
จานเล็กจานใหญ่จานสูงจานเตี้ย
มันมีจานกลางผมจะพูดอยู่ครับแต่มันไม่มี
จานสูงใช่ไหมโอเค
ผมวิ่งเข้าไปช่วยไหม
คุยกันมาครับเจอทหารราบมาครับ
มาตัดวิ่งเปิด
ล็อกไว้ผมต้องวิ่งออกมาเอา TNT ไกล
อุ้ยทนายใครยิงเฉียวหัวไว้
แบบเหลือแต่ตัวไม่มีหัวแล้วไหมอ่ะ
ถึงจานตัวหนึ่งนะตัวหญิงตัวที่ยิงเมื่อกี้
บาเลตนะ
ไม่ต้องสงสัยเลยเจอรี่นั่นแหละ
ผมน่าจะแตกเร็วนี้มันเห็นผมแล้ว
ผมล็อกให้อยู่ผมล็อกให้ถ้ามันโผล่ยิงได้ยิงได้วัดระยะแล้วนะ
โอเคผมไม่มุมนะ ผมเชื่อใจบิ๊กบอส
โอเค ระยะนี้ผมไม่พลาดหรอก
มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้มันมองไม่เห็นพี่ป่ามันบังหมดเลย
แป๊บนึง
โผล่
วิ่งเข้าไปตรงประตูมันวิ่งเข้าไปตรงประตูมัน
ตายหนึ่ง
มาตายสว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 ย
สวย
จะเรียกไปออกไปออกไปอย่าอยู่ใกล้ผม วิ่งโซนวิ่งโซน สอง ดูชื่อด้วยนะ
มันชื่อ G H อะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ G H G H K G
ตัวผู้หญิงอ่ะผมยาวผู้หญิงผมยาว
กูตายเฮียกูบอกเลยกูตายแน่
เกินอ่ะ
เฮียกูบอกเลยกูตายแน่
เกินอ่ะ
เดี๋ยวจะเชื่อครับจะระเบิดบ้านเขาก็แปะ TNT ไว้ไม่ครบโอ้โหสุดยอด
กูมาเผาบ้านมึงแล้วน้อง ไอ้เหี้ยมึงจะตายมึงก็ตายสักทีเถอะไหวไอ้เหี้ย
พี่ล้อทะเลด้านขวาครับ
โอเคพี่โอเคโอเค
กินได้สูตรกระเป๋าเขียว
โอเค
ภายหลังผม
ผม
ช้าระวังอยู่มันอยู่ในแถบนั้นเลยใกล้
นั่นด้านขวาเจลลี่ไม่เห็นจริงอ่ะ
ตาเด็กไม่มีนะไม่เห็น
ไม่มีนะจานเล็กไม่เห็นจานใหญ่ไม่เห็นอาคารไม่เห็น น่าจะวิ่งเล่นข้างใต้บ้านเลย
ใครชื่อกิกิ
ผม
โอ้โหเฮีย
โอ้โห
กูปาเจาะกำแพงนอก กูวิ่งเข้ามาปืน
ปาฟังเสียงเลยอะกูอะ บอสดูจานหน่อยนะเสียว
ใช่ใช่ดูให้อยู่พี่ดูให้อยู่
เฮ้ยผมกำลังวิ่งกลับไปนะกิริเขียวกางเกงขาสั้น
นี่เขียวทั้งคู่เลย วิ่งเบี่ยงต้องอ้อมหน่อยมันรู้จุดเรา
ผมไม่ได้วิ่งเบี่ยงผมวิ่งกลับไปตรงกลางเนี่ยตอนนี้ <laughs> ปืนลูกกระสุนหมดแล้วอ่ะ
แล้วมันต้องเป็นแม็กกระโปกไปอยู่
เมื่อกี้ผมพกอันนี้ไปไงผมพกเอสวาไปเผื่อโดนหลังไง
พี่อูซี่เลยฮะ
ผม ขอ
เจาะรูเพิ่มนะ
ได้ไหม
ไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรอะไร
หมา มา หมาไอ้สัตว์เป็นฝูงเลย
หมาป่า
แต่กูอยากได้มึงไม่เห็นมีเนาะ
ลมหมาไล่เฉย
โอ้กูไม่อยากเข้าทางนี้เลยเฮียอย่างเนินอย่างต่ำ
โอ้โหผมวิ่งมาตั้งไกลผมไม่เห็นนะถ้าไม่มีชื่อ
เห็นแล้ว
มันไม่เห็นใครเลยเนี่ย
เจ็บ
เฮ้ยมันยิงจาก
เออกูยิงมันมายิงกูอะ
ไม่ใช่
ถ้ามึงไปฝั่งซ้ายอะมึงยิงเข้าไปให้โดนหินตรงหลังกำแพงมันอะตาย มันตายหมดเลยตรงนั้น
ฝั่ง ซ้าย ยิงให้โดน
ฝั่งที่มึงเจาะรูไว้อะ
เจาะใหม่อะนะ
เออเจาะอันนี่ไอ้ตรงนี้เลยตรงนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยหลังอันนี้แล้วก็ซ้ายมือมึง นั่น ด้านหลังซ้ายอีกหลังนึงอีกหลังอีกเออ
ลูกบุ๋งอะลูกบุ๋งเรามีเยอะยัด
ลูกบุ๋งขายทิ้งหมดแล้ว
กิริสูตรเขียวอ่ะ เนี่ย
ถ้าราบยันหน่อยถ้าราบยันหน่อย
ซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ไม่เคยเห็นคาประชิดเปอร์เซ็นต์
ถ้าจะรีบเกิดอ่ะจะรีบวิ่งหาเตียงที่
มีกำแพงซ้ายกำแพงซ้ายกำแพงซ้ายชิดกำแพงหน้าผมหน้าผมเลยหน้าผมเลย
ตาย
ตายสวยสวยยัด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 ได้ยัดได้ยัดได้
ขวากำแพงขวาชัยเมื่อกี้
ยัดได้ยัดได้ฟังยัดได้ทหารราบเข้าเลย รอ
เนี่ยมึงเห็น
อะไร
มึงเห็นกำแพงขวาประตูขวาปะข้างประภาคารอ่ะเห็นนะ
แป๊บ
มองไปด้านขวา
พี่ผมเล่นคา
กูเข้าเซิร์ฟไม่ได้ไอ้สัตว์ กูเรื่อยๆ
เข้าแล้วนะผมเข้าแล้วนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย survey
ชามให้อยู่
นี่ตรงนี้
ดักบ้านมันดักบ้านมัน
ประตูด้านขวามึงเนี่ย
ประตูเนี่ย
ชามตัวหนึ่ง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 
ชามโอเคมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึง
ชามตัวหนึ่งชามใหญ่ตัวหนึ่ง
ดักยิงดักยิงดักยิง
ประภาคารสูงสุดตัวหนึ่ง
บนหอใช่ไหม
ใช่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 
แม่งโยน
ประตูประภาคารเปิดมีเตียงด้วย
นี่นะมีระเบิด
ไม่มีไม่ได้มา
ระเบิดผมระเบิดข้างในนะ
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ผมตายนะผมจะตายนะ
เคลียร์
ตัวนึง
บนประภาคารเหรอ
เจ็บหนัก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 
สวยเค นี่ locate กันอย่างนี้ ให้มันได้งี้ดิวะ
ประภาคารเจ็บเจ็บเจ็บมากเลือดไหลไม่ตายว่ะระยะมันไกล
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แป๊บนึงแป๊บ กันมองประภาคารไว้ให้ดีย้ำมองประภาคารไว้ให้ดี ผม search สอบผมก่อน
เศร้า
ปาเลตยิงนี้ไม่ตายบนรถขาวะไอ้เหี้ยเห็น
โดนขาโดนขาโดนขา
กระเพกเลือดหน่อไหลไหลลงลงแล้วนะลง
ผมเอาปืนมาทิ้งไว้ตรงนี้นะเนี่ยตรงที่นิกาอยู่เนี่ย
ไก่ตาย
นิกาตายนิกาตาย
ไหนเล็กใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
ประภาคารยังอยู่นะ
ไม่อยู่อยู่ลงละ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 
มันอยู่ข้างในแหละ
ใช่ใช่
มันไม่ตายไอ้เหี้ยยิงออกเมื่อกี้ แม่งโคตรน้อยเลยสัตว์
ขอกระสุนบาเลตกูหมดกูยิง
ไม่คือมันโยนระเบิดมาโดนหัวผมเว้ยไอ้เหี้ยคือตัวที่ตาย
มันพยายามสแปมระเบิดออกมาข้างนอกเว้ยมัน
เต้นมีระเบิดเลยไหม
ในข้างนอกข้างนอกข้างนอกอยู่ข้างนอกเลยข้างนอกมีไอ้ตรง
เนี่ยหน้ากูมันเกิดแล้วแต่มันไม่กล้าออก
ขยับเข้ามาเพิ่มได้บอส
ประมาณ700 600เนี่ยผมยิงเนี่ยนะ600
มันพยายามสแปมระเบิดออกมาข้างนอกมัวตัวมันไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างในหรอวะ
ตามใหญ่ยิงอยู่นะเจ้าส้ม
หาจุดเราอยู่
ในนี้มีนะ
ประตู
นี้มี
ใช่ใครตาย มันอ่ะ
ด้านในด้านใน
มันข้างมันโยนระเบิดออกมา
ไอ้ใครเกิดอ่ะใครเกิดอ่ะหยิบTNT หยิบกระเป๋าเปล่ากับTNT ในรถมาหน่อย
ระเบิดมีระเบิดไอ้อยู่ตรงโขดหินอะมีอยู่4ลูกอะอยู่ตรงนั้น
ผมจะให้
มันปาระเบิดจากข้างบนมา
มันต่อตัวกันปีนหลังคาได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ระเบิดตรงโขดหินนะ
ไม่มันโยนจาก
หมายถึงที่ที่กะบอก
หอคอย
ไอ้ตรงที่ผมตายไงพี่
เห็นแล้ว
ผมบอกว่าตรงเกาะในเกาะกับกระเป๋ามีอยู่
เห็นแล้ว
ชามใหญ่นะชามใหญ่มีนะชามใหญ่มีนะ
เห็นรู้
กันให้หน่อยนะกันให้หน่อยนะกันให้หน่อยนะชามใหญ่มีใช่ไหม มองชามใหญ่ให้หน่อยมองชามใหญ่ให้หน่อย
กดอยู่ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่ มันไม่กล้าออกไม่กล้าออกพี่ยิงกด
ก็เหมือนเสื้อส้มข้างในอ่ะยุ่งวิ่งไปวิ่งมา
กีกีหลบกีกีหลบ
มัน
โอเคหน้าต่างแตกหน้าต่างประภาคารแตกหนึ่งหน้าต่างประภาคารแตกหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ตาย มาดิมาดิมาดิ เข้าเข้าเข้าบีบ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 เข้า
บนอันนี้มีบนนี้มีบน
พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่พี่ยิงอยู่
ประตูเปิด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 ฝั่งนี้ประตูเปิด
บ้านเข้าได้แล้วบ้านเข้าได้แล้วบ้านเข้าได้แล้ว บีบบีบห้ามถอดล็อกนะห้ามถอดล็อก
ไม่ทำไมห้ามอ่ะ
ห้ามเขาไม่ให้ทำกด
คือจริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎครับ ผมสับสนระหว่างกฎตอนในช่วงเวลา raid กับไม่ใช่ช่วงเวลา raid ครับ ผมจำกฎสลับกัน
ยึดธงกดเทมธงดิ
เป็นหัวตี้หัวตี้เท่านั้น
ผมอยู่บนสุดผม
อาคารสูงสุดตัวหนึ่ง
ผมกูอย่ายิงกู
หลังกิรี่หลังกิรี่ไอ้หลังกี้เกียหลังไอ้
หลังเจอรี่
หลังเจอรี่มีตัวนึง
ตายไหมแตกใช่ไหมเจอรี่ตายใช่ไหม
ใช่ใช่ตายด้านล่าง
ไม่น่าว่า
โดนไหนโทษพี่
HG ตาย
ไม่เห็นตัวมันวะ
โทษโทษโทษ
ยิงอะไร
หาเตียงมันหาเตียงมัน
แม่งแบบ
เข้ามาในประภาคารเข้ามาในประภาคารครับเข้ามาเล่นด้านในครับ หาเตียงมันหาเตียงมัน
ไอ้ชายเกือบได้
เจอเตียงละ
ยิงร่วงแล้วน่ะ
เราพังเตียงได้นี่
เตียงได้เตียงได้
ตอนน้อยหนายัดอยู่
ถ้าเคลียร์บอกนะพี่อย่าเอา Barrett ขึ้นโคกข้างบนนะ
จานใหญ่จานเล็กวัดที่มันอยู่
จานใหญ่พี่จานใหญ่แต่ตอนนี้ไม่เห็น
จานใหญ่มี ตัวนึงพี่
บอสกระเป๋าพี่ตรงไหนวะ
ใกล้รถเดินถ้าเจอรถแล้ววิ่งตรงไป ตรงพุ่มตรงพุ่ม
ตรงนี้นั่นโดนระเบิด
ดึงปืนด้วยนะดึงปืนด้วย
มีในบ้านมี
คือผมโดนอะไรครับ คือผมรู้แหละผมโดนยิงแต่ว่าใครยิงผมครับไอ้เนี่ยผมหาไม่เจอ
ใช่ใช่ใช่
ชามไม่มีนะชามโล่งนะ
ชามโล่งพี่ชามโล่งผมดู
ต้องเอาขอมันล็อกมันล็อกไป
ไหนธงไว้เฮียธงเกินไหนวะ
นี่ไงล่ะครับโชว์โง่ไปหนึ่งที่
อยู่ข้างนอกไม่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วที่เหลือคุมเชิงไว้
ธงอยู่ในนี้มันปิดประตูแล้ว
ปิดประตู
ธงอยู่ในนี้
ใช่ไม่ใช่ผมเสียงผมปิดประตู
ตัวนี้นะ
มีนะมีนะเหมือนมีนะเหมือนมีเสียงตีนนะเสียงนี้กลับมา
เสียงตีนผมเนี่ยอยู่ข้างบนบ้าน
มีธงไหมในกากข้างในอ่ะมีไหม
สินมีปืนไหมสิน สินมีปืนใช่ไหม
อยู่รถเลยตอนนี้
ถ้ามีปืนวิ่งหาเตียงพี่ตรงไปตรงจะหน้ารถไฟมันจะมีเตียงพี่ในกระเป๋าปืนมีอยู่
เฮ้ยมันล็อกอันนี้ไว้มันล็อกได้เหรอตรงเนี้ย
ล็อกได้ล็อกได้ เอ้ยมันล็อกบ้านไม่ใช่เหรอมันล็อก NPC ไม่ใช่เหรอวะ
บ้าน NPC นะตรงเนี้ย
ไม่รู้ช่างแม่มันค่อยว่ากัน ในส่วนของตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการถามแอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินบอกว่าทำได้เพราะว่าอยู่ในเขตทองบ้านเขา
ใช่ใช่
ครับ
นี่มานี่มานี่ มาตรงผม
ไม่ทันละผมออกมาละ
มีล็อก
นี่ไงซ้าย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 นี่ธงอยู่ผมได้ไหมสีขาว
อันนี้ใครวะอ๋อไอ้เจอรี่ตกใจหมด
เขาชายจะออกไงทีเนี้ย
อ๋อธงยึดชั่วโมงเดียวธงยึดชั่วโมงเดียว
ยึดเลยยึดเลยยึดเลย
กดยึดแล้วกดยึดแล้ว
คือพอดี
59 นาที
มีชุดไข่ไหมพี่ใครมีชุดไข่
ชุดไข่ไม่ได้พกมาครับระเบิดเท่านั้นอะที่ท่องกันไว้
ในรถมีชุดไข่ในรถมี
ในรถไม่มีนะ ไม่ได้หยิบมานะ
มี
ไม่ใช่เหรอ
มีเหรอเอามีงั้นเอามีงั้นเอา หาล็อกเหล็กอะ
ใครอยู่หลังคาสีส้ม
ผมหัวล้นอะ
โอเคโอเค
ไม่ผมชุดขาวกำลังวิ่งเข้าบ้านนะ
ทีมันไม่มีตัวหัวล้น ที่เท่าที่เห็นนะ
ใครยิง
ต
อบ
ไม่ผมยิงเอากระสุนออกไปเฉย
มันเงียบเลยนะ
ผมพังไปเตียงนึงอ่ะใครพังไปอีกเตียงนึงอ่ะเห็นมีแค่2ตัวนะ
ใช่ผมเห็นพังแค่2เตียงแล้วแต่ตอนนี้มันมีเตียงเขียวอยู่ไง
เหมือนเตียงเขียวเป็นเตียงหลอกนะพี่มันไม่เกิดนะ ยืนเฝ้าอยู่ไม่เกิดป่ะ
เอาดาบไปปืน
ตัวผู้หญิงเกิดนะตัวผู้หญิงเกิดนะ ไม่ใช่เตียง
กำลัง อุตสาหะครับ มีขวานไหม
มีใครเอาชุด
ทิ้งไปแล้วดิ
ผมกำลังกลับมาเอาพี่ผมเอาไปให้
ไม่ตายหรอกเจอหัวแข็งนี่
ตี GH ใคร ใคร
ไม่ได้ยิง
ไม่รู้
โอเคงั้น
มันยิงใครอะเจอรี่เหรอ
มันอยู่ด้านนอกนะเสียงมันยิงด้านนอกอะ
ใช่เสียงยิงด้านนอก
โอ้โห
แล้วก็สุ่มเกิดมา
ขวา
ใช่ผมว่าน่าจะกดเกิด sector มา
ทำลายเตียงมันหรือเปล่ามันเลยเกิดข้างนอก
ใช่มันต้องเกิดข้างนอก
ใช่
มันต้องเกิด sector แล้ว
คือต่อจากนี้เนี่ยอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะผมถูกขังอยู่ในห้องปิดตายเว้ย ชุดไข่ก็ไม่มีทีก็ไม่มีทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนั่งรอความหวัง
แล้วก็ยืนเฝ้าเตียงเฝ้าธงอยู่แต่เนี่ยคำถามอ่ะคือ อุ้ย
มันยิง
มันยิงยาชามันยิงยาชาพี่ไม่ทันมันโผล่ไปยิงปุ๊บเลย
มันเอาอะไร RPG อ่ะ
M79
อ๋อลูกอีโบใช่ไหม อุ้ยอีเหี้ยมันยัด มันเกิดมันคุ้มเพื่อนมันคุ้มอยู่ ข้างในเกิดแล้วนะ
เอาขวาทะเลติดทะเลทะเล
วะอีเหี้ย
ขวาหน้าบ้านมันเฟลขวา มีคนโดดโลกไปนะ
อยู่ไหนฝั่งไหน
นิกะนิกะฝั่งหนึ่งของอีกฝั่งหนึ่งนิกะ
ฝั่งไหน
ข้างหลังข้างหลังนิกะ
ซินมาครบหน่อยครับ
เออฝั่งนี้แหละฝั่งนี้
ผมจะระเบิดตรงนี้
ก็ได้ได้
ตรงไหนเอ่ย
ติดทะเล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 
ทะเล
ถอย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 ไปเลยถอยไปเลยถอยไปเลยถอยไปเลย
วิ่งงานน่าจะเห็นอยู่ต้องรอวิ่งมาก่อน
วิ่ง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 
ไม่โหลดกระสุนรอเลยเว้ย
มีด้านในมีด้านในมี
ตรงไหนตรงไหนเรากระสุนรอ
เนี่ยตรงหน้ากูเนี่ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งจากไหนจากไหน
ยิงลอดรูมายิงลอดรูมาลอดรูบ้านมัน
รถหรือบ้านมันยังไงวะ
หน้าต่างอ่ะหน้าต่างมันยิงรูตรงกลางได้
มีรูเล็กๆอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ได้ยิงรอดได้
ในบ้านประภาคารเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงข้าง
ตาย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 ด้านในเคลียร์ด้านในเคลียร์ด้านในเคลียร์เหลือแต่ตรง
กูดักพวกที่เข้ามาข้างนอกอยู่
นอกมันยิงฝั่งทะเลที่ฝั่งที่วิ่งไป
มีตัววิ่งเข้ามามีตัวเราวิ่งเข้ามา
เดี๋ยวรอวิ่งมาพี่ดักอยู่ตรงทางเข้า
ทางเข้าใช่ใช่มันจะวิ่งหาพี่แกนตัวนึง
เฮ้ยมันเปิดประตูข้างล่างหอคอยล่างหอคอยข้างหน้ามันเปิดประตู
หอคอยเตี้ยเหลืออะไร
เจอไอหอคอยเนี่ยที่กูอยู่อ่ะมันเปิดออกมาเมื่อกี้แถวนี้แหละ
นี่มันตายยังไอหลังรั้วตายยัง
ไม่
เพิ่งชาระวัง
ตรงที่ยิงคุณสินตายแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้มันเปิดออกมา
หลังรั้วที่ผมยิงเมื่อกี้มีตัวหลังรั้วตัวนึงนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
รอมาเข้าม
มองมานี่มองมานี่มามองให้กูมามองให้กูกูจะไข
แป๊บแป๊บ
กูเริ่มไขนะ
ผมเหลือปืนอีก13 นัดนะ
แม่
โอ้ยไม่ตกใจเกินว่ะ
คนโดดร่มฝั่ง safe zone นะไกลๆเลยที่เห็นฝั่ง safe zone นะ
ด้านหลังชายด้านหลัง
ด้านหลังกูทำไม
หลังมึงมีคนหลักหลบหลังกำแพง
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้าไป
ผมเสื้อขาว
ตาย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 ทีทีโก
มีคนตาย
ใจงัดได้ป่ะ
พยายามอยู่
ค่อย
ไอ้เจลลี่เจลลี่เจลลี่
ๆมีข้างในมันรอข้างในมันรอ
ขึ้นมาเข้าอาคารหน่อยขึ้นมาหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูว่านะไอ้เหี้ยล็อกทองอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงอยากยิงโดนทีทีนี่ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาคุมแทนหน่อยบนประภาคาร
ไม่กูยิง
เรียบร้อยครับไข่ก็ไม่หลุดทีทีก็ไม่พอโอ้โห
ปืนกระสุนเหลือเยอะเปล่า
เยอะอยู่
ถ้าคุณแบงค์วิ่งเข้าไปอ่ะตรงๆเลยคุณแบงค์วิ่งตรงเข้าบ้านมันเลย
แค่กระสุนอะไร
ได้ได้ได้
อันนี้ปืน
ดูทางเข้าให้หน่อยดูทางเข้าให้หน่อยจะยัดหัวปี
ได้ได้ได้ดูให้อยู่
ผมตายได้เว้ยแต่ผมต้องไม่ตายฟรีอ่ะ ขอแค่นั้นนะ
แล้วกล้องมันเล็งติดว่ะ
มีอะไรวะ
มีตะขบอันเล็กกว่านี้ป่ะ
อ่ะมีแต่ red dot อ่ะ
หรือมัน red dot ก็ได้วะไอ้เหี้ยตอนนี้
ทิ้งไปแล้วเออทิ้งไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
บ้องมาทางกูดิกูเสียวดิ
ดูคนละฝั่งนะ
ลูกบ้องหมดไอ้เหี้ย
จะไปเอามาเติมเปล่า
ไม่เหลือแล้วลูกบ้องหยิบมาแค่นี้ ที่เหลือเป็นระเบิดมือ
เอาระเบิดมือยัดไม่ได้พี่
ระเบิดมือแปะอยู่
ที่มันจะโดดไปถึงปะวะ จะรีบฝากปืนหน่อย
ไหน
ถอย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 
มึงจะโดดถึงเหรอไม่ถึงกูว่ามึงแตกก่อน
เอาไงไม่ร้องไม่รู้อ่ะเอ้า
เอาดิ
ว่าไงอ่ะ
ประตูแตกประตูแตกประตูระเบิดประตูระเบิดประตูเท้าสูงระเบิด
เอ้า
ทหารราบทหารราบทหารราบ
ถึง
เออ
อยู่ข้างในมีชั้นสองมี
ดูผมมันผมตาย
โอ้โหผมตายผมตาย
ไม่มีของเติม
เราทรงตัวเร็วอยู่เราชี
ดูมอกใช้กระสุน
โดนอะไรใครโดนใครโดน Barrett สอยใครโดน Barrett ยิง
กระสุนอะไร
ลองยิงเปล่า
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ข้างในเหรอ
ใช่ใช่ข้างในยิงออก ตายเปล่า
พี่ไม่เห็นตัว
ไม่ตายไม่ตาย
สาม
ขึ้นบน
สี่อะไรใครยิง
กู มันดักตรงทางขึ้นเนี่ย
ถอยมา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 เดี๋ยวกูแหวกเดี๋ยวแหวกลูกข้างๆกูจะจำกัดให้มันเล่นได้
นี่มึงเห็นตรงบันไดทางขึ้นป่ะมันดักยิงตรงนั้นลงมาเมื่อกี้
รอเปิดข้างเปิดข้างเปิดข้าง
ระเบิดหมด
เปิดข้างเปิดข้าง
ระเบิด
ไล่ไล่
ระเบิดโดนกูด้วยไอ้สัตว์
เห็นเตียงเห็นเตียงเห็นเตียง
เตียงอยู่ชั้นไหนครับเตียงอยู่ชั้นไหน
เตียงอยู่ชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสองมีชั้นสองมี
ปืนขัดปืนแจม
ไอ้เหี้ยระเบิดใครเต็มหน้ากูเลย
ใช่ไง
ไม่เป็นไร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 
ตอนที่มันยิงเมื่อกี้
เห็นหน้ากูตัวนึง
ตัวนั้นแหละตัวที่กูยิงมันไม่ตายอ่ะ ทำไมวะกูโดนระเบิดตายทำไมไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยมันไล่ออกมาแล้ว
มันจะระวังระวัง
ตายตายตาย
สวย
ใช่ใช่เอามาใช่เอามาใช่เอามาเขายอมแล้วเอามาพอแล้วพอแล้ว ใช่
โอ้เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลยตู้เย็นเครื่องปั่น
ผมไม่เอาผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ผมไปแล้วพี่ผมขอโทษด้วย
เต็มที่เลย
ผมขอโทษพี่ผมไปละตู้เย็นผมไปผมขอโทษพี่ ผมไม่เอา
อะไรเหรอ
ผมไม่เอาพี่ผมขอโทษพี่
คุณต่อยเหรอ
ไม่ผมจะเอาตู้เย็นเขาไอ้เหี้ยไม่วิ่งมาเจอพอดีสัส ทั้งตู้เย็นทั้งเครื่องปั่นไฟอ่ะไอ้ยัดรถไม่ได้ก็บอกโหพี่เต็มที่เลยพี่อ่ะไอ้เหี้ย ไปออกจาก hot zone ก่อนออกจาก hot zone ก่อนมาจะหันมายิงเราฮะไปอย่าเชื่อเหลี่ยมมัน
หันไปยิงดิกูสวนอ่ะไอ้เหี้ยหัวทองอ่ะ
รับกูด้วย
มาออกมาก่อน
ขับเพลินเลย
ไม่ให้ผมขับออกมาออกระยะไงที่อยู่ดีมันหยิบ RPK มากราดขึ้นมาที่หาย ไปเว้ยกลับบ้านเลยทิ้งของเลยก็ทิ้งไว้ช่างมันเถอะเราได้3กล่อง
เจอกันนะครับกิกกี้
เรามีกาชา3อันให้สุ่ม
เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าเจอกันครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเลทครั้งแรกของพวกผมอาจจะ ตัดเยอะมั่งตัดอะไรออกไปเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันมีแต่น้ำมันไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่ผมเอามาแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนะครับที่ให้ทุกท่านได้ดูทีนี้เนี่ยเรามีปัญหากันหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วก็คือเขาบอกว่าเราเล่นผิดกฎตรงที่ว่า คนในปาร์ตี้เราเนี่ยไม่มีชื่อทีมนำหน้าใช่ครับพวกผมผิดอันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับเพราะผมไม่รู้ผมถามแอดมินแล้วคือ SERVER นี้เนี่ยก่อน raid เนี่ยเขาให้แจ้งไปทางแอดมินใช่ไหมพวกผมก็เลยแจ้ง raid ไปปุ๊บแล้วผมก็ส่งชื่อสมาชิกในปาร์ตี้ไปแล้วแอดมินก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรพวกผมจึงคิดว่าพวกผมเนี่ยทำถูกกฎแล้วแต่สุดท้ายก็คือ ผิดครับผิดจริงๆนะครับก็อยากจะขอโทษนะครับทางเจ้าของบ้านที่ผมไป raid วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เล่นแบบไม่ถูกกฎซะทีเดียวขอโทษจริงๆครับ แต่ใดๆก็คือคุณพี่ด่าผมไว้เยอะมากเลยนะครับเพราะงั้นมี EP 2 แน่นอนผมสัญญาเลยครับผมจะเอาให้หมดทุกอย่างเลยไว้เจอกันใหม่อัลบั้มหน้าครับขอบคุณครับ
ปัง
ออกมานอกบ้านเร็ว
แล้วนึงเก็บของก่อนเก็บผ้าไว้
หยิบปืนอย่างไวเลยเห็นนะ
ใครจะไปบ้างจะรีบไปเปล่าไปวิ่งเล่นสนามบิน
ไปนอนแล้ว
ไปเดี๋ยวกูส่ง
ไม่ได้พรุ่งนี้ไปข้างนอก
อย่าส่งอย่าส่ง อ้าว
เก็บพอยกูไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ยปิดไม้ไหมเอา fame point ไหมกู
ไม่เอาเดี๋ยวไปนึง
ละ200เนี่ย fame point อุ้ย 3,000 แล้ว คนเดียว
อย่ายิงกูอย่า
เฮ้ย
อย่ายิงกูอย่า
โอ้โห
กล่องพังหมดอีเหี้ยเล่นเหี้ยเนี่ย